คนพูดอะไรแล้วรับผิดชอบ แต่ถามว่าถ้าการพิมพ์ แล้วไม่เกิดความรับผิดชอบ ผมว่า มันไม่มีเหตุผลใดๆที่เราจะต้องบอกว่าเอ้ยเกรงใจจังเลยพิมพ์อีกเถอะก็เหตุผลที่คุณเต้ยเขาจัดการก็เป็นเหตุผลที่เหมาะแก่เหตุแล้วครับ
มีการตามตัวคนนั้นหรือยังครับพี่หวัง
จะตามตัวไหม
ก็เขาท้าทายอยู่ใช่ไหมฮะ
ว่าเขายังโพสต์อยู่
ก็ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายก็เป็นคนดูแลนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันเที่ยวหน้าก็เผื่อมีอะไรคืบหน้าจะมาแจ้งให้ทราบ นะฮะก็ เอาเป็นว่านะครับ ผมว่าในยุคปัจจุบันมันก็ไม่คงเกินความสามารถของเจ้าหน้าที่จนเกินไปนะครับแต่จะได้ผลอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับระบบของเจ้าหน้าที่ด้วยเราก็ไม่ได้ไปละเมิดเราก็พยายามจะพุชให้เต็มที่ทางที่ดีเนี่ยเอาตรงๆ เวลาที่เรารู้สึกไม่อยากคบใครหรือเราไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครอ่ะ โดยปกติเนี่ย